ข้อ 15 นะครับ เรามาต่อกันเลย เป็นข้อที่ต่อจากข้อ 14 นะครับ เขาถามต่อครับบอกว่าจากข้อ 14 กำหนดให้ความยาวใหม่ โดยยกกำลังสองของความยาวเส้น AB มีค่าเท่ากับ 45 หน่วย จงหาพื้นที่ของวงกลมมีมากกว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยม AB อยู่ประมาณกี่ตารางหน่วยได้ครับ จัดไป บอกมาก่อนว่าตอนนี้เขาให้อะไรมา ให้ความยาวด้าน AB ที่ถูกยกกำลังสองแล้ว ฟังดีๆนะ ความยาวด้าน AB ที่ถูกยกกำลังสองแล้ว เพราะฉะนั้นครับ ด้าน AB ถ้าเขียนความยาวเป็น AB แล้วขีดบน ยกกำลังสองแล้วได้ 45 หน้าตาเหมือนกันคูณกันได้ 45 ไม่มีนะจ๊ะ ถามว่าทำยังไง เมื่อกี้เราบอกว่าเราให้ด้านนี้เป็นอะไรครับ กี่ A ห้ามบอก A E A E A E A ไม่เอานะ กี่ A กี่ A ครับ ใครไม่ตอบครับ ขอให้โควิดไปเยือนหน้าบ้าน แต่ไม่ติด <laughs> ล้อเล่นนะครับ กี่ A เรารู้ครับว่าตรงนี้เป็น A ตรงนี้ก็เป็น A ตรงนี้ก็เป็น A ทันไหมครับ ถ้าทันเขาบอกว่าพอเขาให้มาแบบเนี้ย แสดงว่าความยาวเส้นสีส้มตรงนี้ครับ มันมี อ้าว ผมไปเขียนตรงนี้ทำไม ต้องเขียน A ใช่ไหม ถ้าเรามองให้ดี เรื่องนี้จะอยู่สมัยที่ยังสาวๆ ยังหนุ่มๆอะครับ ที่ยังตั้งใจเรียนอยู่อะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมชนิดหนึ่งที่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉาก และจะมีบุคคลท่านหนึ่งที่เราจดจำชื่อได้แต่ไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไร ชื่อว่าพีทาโกรัสนะครับ พีทาโกรัส พีทาโกรัสในที่นี้บอกว่าถ้าฟังให้ดีนะครับ ถ้าเรามองสามเหลี่ยมนี้ด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านสีส้ม คือด้านนี้ เขาบอกว่าถ้าเอาความยาวด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองแล้วบวกกัน เข้าใจที่พูดใช่ไหมอ่ะ เริ่ม AB คือด้านที่ยาวที่สุดครับกำลังสองจะเท่ากับ ตรงนี้ตั้งชื่อเป็น M B M กำลังสองบวกด้วย A M กำลังสองโอเคไหมครับ AB ยกกำลังสองเขาให้มาแล้วครับ AB กำลังสองเท่าไหร่ครับ ห้ามบอกแอปแอปนะ บางคนคิดไม่ทัน นี่ไง อ่านว่าแอปแอปโอเคไหม คิดทันยัง นะครับ อ่ะ AB กำลังสองได้ 45 BM ยกกำลังสองได้ A กำลังสองครับ นี่ครับ AM ยกกำลังสองได้ 2A ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ได้ออกมากลายเป็น A กำลังสองบวกกับ 4A กำลังสองเท่ากับ 45 เพราะฉะนั้น 1A ไม่มีเลขคือเป็นเลข1ครับ 1A บวกกับ 4A ได้ 5A ครับ 5A กำลังสองเท่ากับ 45 เพราะฉะนั้น A กำลังสองเฉยๆย้าย 5 มาหารได้ 9 ตอบว่า A เท่ากับ 3 กับลบ 3 แต่ลบ 3 ตอบไหม ตอบเหมือนเดิมครับ อย่าตอบ ถ้าตอบแกจะโดนประหารชีวิต เพราะฉันเลิกกับเขาบ่ได้นะครับ ได้ A เป็น 3 เขาถามว่าพื้นที่ของรูปวงกลมมากกว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอยู่กี่ตารางหน่วย อ่ะ เขียน พื้นที่วงกลม พื้นที่สามเหลี่ยม ABC ด้วย พื้นที่วงกลมสูตรว่ายังไงครับ สูตรพื้นที่วงกลมว่า พาย r กำลังสองใช่ไหม พาย r กำลังสองเพราะฉะนั้นครับ พายน่าจะต้องได้ a เป็น3นะครับ ได้ a เป็น3ปล่อยติดไว้ก่อน เป็นผมทำแบบติดไว้ครับ โอเคนะ อ่ะ ถ้าโอเค พื้นที่วงกลมครับ สูตรว่า มันมีค่าประมาณด้วยเนาะ r เป็น r ก็คือรัศมีของวงกลมก็คือส่วนเนี้ยครับ ก็คือ a ใช่ไหม ได้3กำลังสองคราวนี้พายเนี่ยจะเห็นว่าข้อนี้ตัดไม่ได้ ถ้าลงท้ายแม่7เนี่ย เอา22ส่วน7ได้เลยนะ ข้อนี้ควรจะใช้ 3.14 และเปลี่ยนตรงนี้เป็นประมาณนะครับ เพราะเราประมาณมา ประมาณ 3.142857624 นะครับ แต่ไม่ต้องไปจำกับผมนะ เพราะไม่ได้ใช้ ขนาดผมเองผมก็ให้พูดอีกครั้งก็พูดไม่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เมาแต่พูดไม่เหมือนเดิมนะครับ 3.757824 รู้แค่4พอ 4 9 36 ทด 3 9 1 9 10 11 12 ครับ ใส่ 2 ทด 1 9 3 27 ทดอีก 1 เป็น 28 คิดตามผมนะครับ อย่าจดตามผมอย่างเดียวครับ ถ้าจดตามผม ผมส่งแค่ตัว paper ให้ก็จบแล้ว ผมอยากให้ทุกคนคิดตามมากกว่า โอเคไหมนะครับ หน่วยออกมาเป็นตรงนี้ครับ ตารางหน่วย ต่อไปพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC อันนี้ง่าย สูตรว่า 1ส่วน2ใครไม่มั่นใจเปิดกลับครับ คูณฐาน คูณสูง เศษ1ส่วน2สามเหลี่ยม ABC จ้ะ สามเหลี่ยม ABC เปิด เปิด เปิด1ส่วน2คูณฐาน ฐานก็คือ BC เท่าไหร่ครับ ถ้าด้านนี้เป็น3ด้านนี้เป็น3ด้านนี้ก็ต้องได้ 6นี่คือฐานสูงปืดตรงนี้เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับสูงปืดตรงนี้เท่าไหร่ครับ ได้6อีกเหมือนกัน ตัดตัดโชโชได้3 6 3 18ตารางหน่วย ข้อนี้ถามว่า วงกลมมีพื้นที่มากกว่าสามเหลี่ยมเท่าไหร่ ถ้าวงกลมมีพื้นที่มากกว่าสามเหลี่ยมเท่าไหร่ครับเราก็บอกว่า งั้นเอาใครตั้งครับวงกลมตั้ง 28.26 เหมือนประชดเลย ก็ไม่เหมือนครับประชดเลยครับ <laughs> แซวเล่น นะครับกดก็กดไปครับเพราะไม่เห็นหน้าผม แต่ใครที่มาปีที่แล้วก็จะเคยเห็นหน้าผมนะครับ โอเคได้ 10.26 โดยประมาณ หน่วยเป็นตารางหน่วย โอเคครับ14 15เอาไว้เท่านี้ครับ คิดว่าคงไม่เร็วจนเกินไปนะครับถ้าจดไม่ทันหรือยังไงให้ขอไลน์ของคนที่ดูแลเรื่องติวครับเพราะผมจะส่งเป็นไฟล์รูปภาพไปให้ด้วยเผื่อจดไม่ทันเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องจดไม่ทันนะครับ